ความพยายามอย่างต่างหาของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาร,ร,รา่วมของศาสตร,ร์จึงเหตุวกเขาสามารถประคับประคองเศรษฐกิจบ่วให้โตกเขาสู่วิกฤตอย่างนักดวงและสามารถประคับประคองในการชำระหนี้สินใดท่าประกันบ่วให้เขาในประเทศที่บ่วสามารถชำระหนี้สินใดเป็นสิ่งถาไทายหลายประการแบบบ่เคยมีมาก่อนในหลายหอบปีผ่านมารัฐบาลได้ซุ้มใส่แก้ไขอ่อัตราเหลกเปลี่ยน เงินตาต่างประเทศและต่างเงินเฟ้อเพื่อประคับประคองให้มีการสลลตัวแต่ก็มีจังหวัดที่สาลงในนั้นโดยสุนทรีคนขวมาตตการการขาดแคลนให้งานอยู่ภายในเนื่องจากสภาพการออนคาของเงินกีบเทใสให้งานเหล้าลังไรออกไปเฮ็ดเบียยอยู่ประเทศใกล้เคียงเพิ่มขึ้น ทางน,า,นายกรัฐบนตรีแห่งสปป,ป่าวได้ขึ้นกาวแถลงการรายงานผลการเคลื่อนไหวของรัฐบาลเลาาในระยะหกเดือนต้นปี2003ไปพร้อมกับการยกปัญหาสภาววิกฤตการที่เกิดขึ้นในสังคมเลาโบว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจของสอปป,ป่าวที่กำลังประเสริฐกับ,บไพอัตรางเงินเฟอ้อค่างเงินกีบออนคาส่งผลกระทบต่อกับการนำรชีวิตของคนลาวเหตุให้เกิดสภาพการ ที่คนลาวจำนวนลวงหลายแห่ลังไหลาการเดินทางไปทำงานอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพียนบานอย่างประเทศไทยและผมนั้นท่านนายกก็ได้สรุปแพนการในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศร,รษฐกิจสังคมของสองปปอลาวในระยะ6เดือนถ่ายปี2บ3ต่อกับกองประชุมสมัยสามัญเที่ยที่หาของสภาแห่งสาลาวสุดที่เก่าประจำวันที่สหมิถุนายน2ะ3ที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาโก้ตัดเอาผาบบางส่วนของกองประชุมที่มีเหนี่นายสคัญในบทรายงานของทาน,นายโยกมาให้ทุกทานได้รับซุมในนียหกเดือนผ่านมารัฐบาลสุทธิเก้าได้สืบต่อบรรษาทสี่นําการจัดตั้งปฏิบัติแผนพัฒนาเศร,รษฐกิจสังคมแห่งศาสตร์หาเวี้ยจุดสมของเวลาแห่งศาสตร์มาโดยการแก้ไขความยุงยากทางด้านเศรษฐกิจและการเงินปฏิบัติแผนการดังกล่าวดำเนินไปในเงินไขที่สภาพ การสากลุผ่าพืชและอยู่ภายในประเทศมีทั้งขอสะดวกกระแล้วโอกาสขอยุ่งยากและสิ่งถาไทยหลายประการสภาพภายในประเทศกําลังประเซริฐกับควบอยุ่งยากทางด้านเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องในซุนปีผ่านมาและพ่วมพื้นฟูจากกันจากผลกระทบจากการระบาดของพยาธิวีสุเกิาที่นับดวงผ่านมาบวกกับผลกระทบจากการพันเปก ของสภาพสากลและปภาพพื้นยิงทรงผลกระทบต่อละเฮาอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้โดยเฉพาะเมีนเฮ็รให้าะาคาน้ำมันแพงขึ้นทางตอนซอกหายเงินตาต่างประเทศเขาน้ำมันห้ายขึ้นกว่าเก่าและเพื่อสำรักหนีสินสาธารณะเพิ่มสูงขึ้นเรื่องเงินตาที่ได้จากการกู้ยืมหรือการลงทุนของต่างประเทศในเมื่อก่อนก,กล็ลดลงจึงเฮ็ดให้พวพเฮาเกิดสภาพขาดแคลมเงินตาต่างประเทศและเป็นผลพวงให้เงินกีบอ่อนขาทั้งหมดนั้นหรือทรงผลกระทบต่อ ภัยเงินเฟ้อของเราเพิ่มสูงขึ้นประเทศเท่าพื้นฐานเศรษฐกิจกยังอ่อนหน่อยบาบางและเป็นประเทศน้ำขอน้ำมันจากการสรุปของคะแนในการค้าในที่ราคาว่าพอเข้าเกินดุลการค้าในปี2 0 2 1 3อดอลลาร์สหรัฐแต่ตัวเลขดังกล่าวเป็นก็บกรรมผ่านด่านภาษีสากลเท่านั้นแต่ตัวจริงยังมีการลักลอบน้ำข่าตามสายแดนด่านปรรูนี่ด่าน้องทิ่นอื่นๆพอบนั้นเงินตาต่างประเทศ ได้จากการสร่งออกเข้าสุรบบธ,ธนาคารเพียงแต่3 0กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นตัวเมินวัดสะพานสะกดผ่าพืน้นภายในจะมีควมงอยงยากและทรงและเป็นสิ่งถาท่ายหลายประการแบบบ่เคยมีมาก่อนในหลายหอบปีผ่านมาแต่ภายใต้การสีนำ้ำน้ำผ้าย่างไก่ซิทของธนาคา,ารกานศูนย์กกางพักกรม,ก,มการเมืองนุ์กลางพักคณะรลขาธิการนุ์กางพักก็คือการติดตามกวดกา อย่างเป็นป,ปกติของสภาแห่งศาต์สภาปราศนนแข็งและการหัวมืวยเฉลือของบรรดาประเทศพันธมิตรบรรดาคูหอมพัฒนาและองค์การจัดตั้งสาคนบวกกับความพยายามอย่างตั้งหนาของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาร่วมของศาสตร์จึงเหตุให้พวกเขาสามารถประคับประคองเศรษฐกิจบวชโตกเขาสู่วิกฤตอย่างนักดวงพักษาเด็กเสียเทาพทั้งด้านการเมืองนักเตนสังคมมีคนสงบมีคนเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยพื้นฐาน และได้มีหมาผลสําเร็จในการพกพักภาษาและพัฒนาปฏิศัสตร์จำนวนหนึ่งดังนี้การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจได้สุกยู่หัวหน่อยการผลิตกสิกรรมอุตสาหกรรมการบริการที่เป็นตาแห่งเพื่อขับเคลื่อนการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจให้ดีขึ้นอิงใส่การคิดไลย GDP ขาดแค่น่หกเดือนเห็นดานเศรษฐกิจขยายตัวอยู่ในระดับบริลุษ4.8ส่วนหอย คิดไลยมูลค่าตามปีเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดพันสี่หอยหกสิบเจ็ดตื่กีบตเท่ากับห้าสิบเอ็ดส่วนห่อยของแผนการขาดแค่นี้เมื่อปีขาดวัะบรรลุได้ตามแผนที่สภาแดืดพองสองการเก็บรายรับของงบประมาณได้เพิ่มที่การคุมข้องต่างการหัวไหลงบประมาณแห่งรัฐโดยซุ้มใส่การหันการเก็บรายขับงบประมาณเป็นทันสมัยและดอกนิติกรรมนุมกฎหมายจำนวนหนึ่งซุ้มใส่สั่งฐานอกกรมูลค่าเพิ่มได้ สิบพันแปดหอยแปดสิบเจ็ดหัวหน่วยในจํานวนสิบสี่พันหกหอยหาสิบเจ็ดหัวหน่อยในขอบเขตตัวประเทศก่าเมาเจ็ดสิบสี่ส่วนหอยในสุกยูและบังคับหัวหน่วยธุรกิจถือบัญชีในขอบเขตตัวประเทศใดสิบสี่พันสองหอยแปดสิบสามหัวหน่อยในซุ้มใส่สุกยูและติดตามการเก็บรายหับจากหัวหน่อยรายหับใหญ่ที่มีผ่านมาแล้วในเพิ่มขึ้นเทียบไซปีผ่านมาการเหตุทะเลาะเหตุท่าซึ่งเือเป็นการ สั่งท้าไล่หับไ่สาม,มารถสั่งไล่หับจากการขับประกันสัญญาการสื่อสิทธิ์สัมปทานการปฏิบัติา่ารทรัพยากรโลหาและไร่หับจากการส่งเอถาคทัตโด้เป็นเงินหนึ่งหอยหาตื้อกีบเป็นเงินดอลลาร์สี่สิบแปดจุดเจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์สหรัฐนอกนั้นยังได้ทดลองปฏิบัติโครงการคุดมคนบิตคอยและสื่อขายคริปโตซึ่งสาม,มารถสั่งไล่หับเป็นเงินกีบได้หาจุดเจ็ดตื้อกีบและเป็นเงินดอลลาร์สหกจุด ล้านดอลลาร์สามการปฏิบัติรายจ่ายรัฐบาลปฏิบัติรายจ่ายบนจิตใจประหยัดตามดําหาัดตาด้วยการประหยัดและต่างการฟุ่มเฟือยก็คือดําหาัดตาด้วยลดลับอย่างเป็นเจ้าการพร้อมนั้นยังสามารถปฏิบัติรายจ่ายงบประมาณตามแผนการและหับประกันการเบิกจ่ายที่จําเป็นในตามปกติเป็นต้นเงินเดือนเงินรโยบายการชำระหนี้สินภายในและต่างประเทศแลื่อื่นมาครบเดือนพฤษภาคม2025านี้ ขอใหสองพันสสามนี้เป็นสามารถปฏิบัติแผนรายจ่ายใดเร้าหาส่วนหอยของเพื่อนปีต้น่อรายจ่ายเป็นสุ้นใสเงินเดือนเงื่นอุดหนุนเหมือนเกือบได้หอยส่วนหอยสามารถเบิกจ่ายเงินเดือนบ่อยใกล้ที่เร่าหาของทุกๆเดือนยกเว้นสองกำลังแล้วก็ได้สุ้นใสรายจ่ายการํำนะหนี้สินตามประเทศตามสัญญาซีเหมือนกันเอาจะใสบรรซาปฏิบัติหาแผนเดียกชุดซุ้มของรัฐบาลในปีสองพันสิบสามหนึ่งการแก้ไขหนี้สิน รัฐบาลได้สืบต่อเอาเจตใสเป็นพิเศษต่อการคุ้มครองและแก้ไ่หนีสินไปตามขอบแผนที่ได้กำหนดไว้และสามารถประคับประคองในการชำระหนี้สินใดทัพประกันบรใหเขาในประเทศที่บ่วสามารถชำระหนี้สินใดโดยใช้โดยจะสงสัยแก้ไ่หนีสิน,สสสาาน,สนต่างประเทศด้วยการเจรจาดัดเก้โครงสร้างหนี้และเลื่อนระยะเวลาชำระหนี้ออกไปตึงร้ามกันนั้นก็ได้เจรจาก,กับบรรดาบริษัทภายใน จำนวนหนึ่งที่กู้ยืมเงินจากรัฐบาลธนาคารในเมือ่อก่อนให้ดัดเกลสัญญาเงินกู้โดยได้ดัดเกลระยะเวลาเริ่มสำรักสสงตั้งแต่ต้นปี2011มาให้เริ่มสำรักสสงปี2 0 2 3เป็นต้นไปได้เงินจากบริษัทด,ดังกล่าวมาเกลไให้หนีสินประมาณ40กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐดัดเกลปีนี้ขาดว่าจะได้เงินตัวจริงประมาณ30่วนหอยข้อมูลคา่าที่ได้เซ็นสัญญาดัดเกลไปนั้น ซึ่งเป็นการประกอบส่วนเพิ่มข้างสำหองเงินตาของรัฐบ,บาลพร้อมนั้นก็ได้ไซ,ซุ้มใส่เกล้ไขหนีสินการลงทุนของรัฐ้วยการ J, ออยหนีส้ำเจบวงแปดพันตื่อสามารถจัดสรรสําเร็จแล้วคกคอยตื่อปัจจุบันมันยู่ได้ขั้นตอนเจ้าของโครงการทรงบัญซี่โครงการลงทุนของรัฐที่ทิท้พันกับเงินกู้จากธนาคารธุรกิจเพื่อกวดกาพิจารณาอย่างยืนการออยหนีตัวจริงจากนั้นจึงพิจารณาและจัดสรร ขึ้นตามเงินไข่ที่เจตกำหนดตามขอตกลงเลยที่หาสิบของนายกอันที่หามันการรักษาเสถียรภาพถนาดเงินตารัฐบาลจะซุ้มใส่เกลไข่อัตราเหล็กเปียนเงินตาต่างประเทศและอัตราเงินเฟ้อเพื่อประคับประคองให้มีการสลอตัวแต่กมิจังวะที่าสาลงเฮไถ่วนตา่างอัตราเหล็กเปียนอยู่นอกระบบเนี้ยอยู่ในธนาคารเหมือนแนบ้ยไก่เขากันแต่ว่าปรากฏเห็นว่าอยู่ในเดือนทกนี้เรามีการเน้นทิ้งแห่งขึ้นตืงถึงระดับ บ้านก็ได้หมอบใปทางธนาคารเป็นใจกลางเพื่อสืบต่อสมบกับปส่วนเกี่ยวของติดตามและเก้่ไขแล้วก็ได้สุ้มใส่คนขั่ววิธีการเก้่ไขปัญหาคู่อาสาสมัครการขาดเค้นคู่สอนในสมนทดเค้นคู่กระดังกันในคนขั่ววิธีการเก้่ไขสภาพการประหลักการเงียนในเขตสนมทที่มีทายอย่างเพิ่มขึ้นได้สุ้มใส และสางพัฒนาซือให้งานเพื่อสนองตลาดภายในและต่างประเทศในนั้นได้สนงจสริคนขคามาตรการการขาดแคลนให้งานอยู่ภายใน,ในเนื่องจากสภาพการอ,อนค่าของเงินกีบจะถ่าให้งานเล่าลาังไรลออกไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศใกล้เคียงเพิ่มขึ้นคบปัญหาแต่สังวมในว่าจุดอ่อนในหกปัญหานี้มันก็เกิดมาจากสาเหตุทั้งนอกตัวและในตัวแต่สําคัญเป็นปัจจัยในตัวของประเฮา ที่เคยบอกกันมาแล้วเป็นต้นความพิสบทสูงความเสียสละเพื่อส่วนร่วมนี้หน่อยความตัดสินใจในกิจการตามที่เคยมีผ่านมาเพื่อผ่านพาความยงยากเนื่องบทนมีความตัดสินใจสูงเป็นหนูประทับกลไกบริหารอาจจะซิดเกิดกุลสิ่งเหล่านี้ถืงเป็นจุดอ่อนและก็เป็นสาเหตุให้ภายเกิดมีความยงยากทางด้านเศรษฐกิจและบรรดาปรากฏการณ์เหย่อททอที่เกิดขึ้นในสังคมสำหรับทิศทางในปี2000 พวกเดือนสองพันสสามนี้พื้นฐานก็เป็นสืบต่อปฏิบัติบรรดาเุียกงานที่ได้กำหนดไว้ผ่านมาฮันส่งในทิศทางร่วมก็เป็นสืบต่อสู่ส้นหักษาเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกฐิจและการเงินของประเทศเท่าบ่อยโตขาวิกคตการ,ร,การ,ร,การและทั้งค่อยๆก้าวไปถึงการส้่งพื้นฐานเศรษฐกิจการเงินที่พ้นจากความเสี่ยงมีทะเอียงมันคงก้าวๆเป็นก้าวๆในต่อ,ตอไปแต่กะสืบต่อหักษาเสถียรภาพ ทางด้านการเมืองความสงบความเป็นเรี่อหอยในสังคมสำหรับบางเรียกชุดซุ้มที่ได้กำหนดอยู่ใน,ในนี้จะมีจำนวนแฝเรียกงเทต่อน,นเป็นปฏิบัติบันดามาตรการเพื่อให้หายสิทธิ์ความมีเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจเนี่นะยไบต์โตเกียวโซเวกยตอันที่สองมากัเป็นซุ้มใสสางสภาเวล้อบทางด้านการลงทุน ดรงด่ดวน้กานลงทุนพอก็เป็นเงินไชหนึ่งที่รเราจะได้เพิ่มเงินตาของประเทศเท่าอีกหลายขึ้นสามมนสืบต่อการปรปับปรุงในปฏิหูบรรดาลาัติสาคิดตามแผนอันที่สี่เหมือนการส่งเสริมการผลิตกิกรกรรมื่อขับประกันสบเสบียงอาหารทดแทนการน้าเขา่าและการผลิตเป็นสินค้าให้รลายขึ้นส่งเสริมจนลวิสากิจวิสากิจขนาดหน่อยขนาดกลางที่รัฐบาลได้มีแผน ไปแล้วนั่นไอแ้แข็งแกร่งกว่าเก่าอันที่หามันเสริมต่อ,อที่ตามการจะต่างปฏิบัต,หหตนนิบ,บนนตรรดาโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้วในนายุบายปัจจุบันนี้ก็เป็นถวาโจกกันพิจารณาไม่เพื่อกวดก้าบรรดาโครงการ,นนการาที่ได้อนุมัติไปแล้วทลักทางโครงการทดลองลนโครงการทั่วไปที่ได้อนุมัติผ่านมาฮะอันที่หกเหมือนเล็งขอดักันบริการค้นส่ง สินค้าพัานเด่นอดูบ่บรรดาดานสายเด่นท่าบกห้ง่ายได้สะดวกวงไว้ก่เก,กลื่อลดขาดสายใจที่บว์จาเป็นเพื่อสามารถแข่งขันและก็เสริมจอดเสื่อมยงกับภาคพื้นโดยเร็งใส่การปรับปรุงกวดกาการเก็บค่าบริการค่าธรรมเนียมต่างๆ้อมทัง้ง,งดึงดูดโฆษณาการท่องเที่ยวในการบริการท่องเที่ยวให้ประทับใจปลอดภัยฮับพ่องหนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น โดยสพาะจากท่องเที่ยวจากจีนเท็ดเป็นคนขวบบตรการแก้ไขปัญหาคู่อสัสมัครการขาดแคลนคู่อยู่สนบ,บทกกำหนดบรรดานื้บาบที่สอดคล้องเพื่อเหตให้การเร่งดูวคู่สืบต่อปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยความผิจารสูงละการแก้ไขปัญหาการขาดเทียนการเทียนบบ้บของสันเทียนต่างๆอันที่แปดมันสุ้มใส จะตั้งพัฒญ,ญาให้บรรดาขอตกลงสัญญาสถิสัญญาที่ล่าเฮาใดโลงนามและเป็นปาคี้โดยเฉพาะในการหัวมือกับบรรดาประเทศเพื่อนมิตรให้เป็นหูประทับสืบต่อเคลื่อนไหวต่างประเทศอย่างมีไว้พิบ